สวัสดีครับผม บ้านเฮาพารวย สวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม ตอนนี้แอดก็สิมาตามแนวทาง ของพ่อคูณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เซียนคำนวณเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เซียนนักคำนวณทำเองซื้อเองเด้อพี่น้องเด้อ ขอไปรับขอไปส้มขอไปเบิ่งแนวทางนำกันครับผม โอ้ พ่ออยู่พอดี สวัสดีครับ สวัสดีครับ เป็นไงพ่อ งวดที่แล้ว หมานบ่ครับ
โอ้ งวดที่แล้วมันก็บ่มาเลย
<laughs> เล่น 47 เลขออก 07 กับ 99
บ่มักแฮงปานใดก็เบิ่งก็ได้
อ๋อ มาคนเดียว เดินสายคนเดียวครับผม เอาพี่น้อง รอเด้อพี่น้องเด้อ รอแป๊บหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ รอแป๊บหนึ่ง รอแนวทางของพ่อคูณกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อเพิ่นกะเป็นร้านค้าขายของเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นขาย เป็นร้านค้าเนาะพี่น้องเฮา โอ้ ตำรายังใส่ลังขนมเก่าเนาะพ่อเนาะ โอ้ย คัมภีร์แม่พ่อ คัมภีร์แม่ คัมภีร์จนเปียแม่พ่อ
เบิ่งให้เหมือนมีใส่บุญ
แน่นอนแต่ว่า คัมภีร์แม่
บ่แม่นอัน โอ้
พ่อเซียนแท้ตัวนี้แม่
เออ
เขียนไว้
สิเบิดเล่มนี่นะ สิเล่มใหม่
โอ้ จนสิเอาเล่มใหม่แล้ว
นี่เด้ ตัวคนอันเฮ็ดสิเล่นก็ได้
โอ้ ครับ ตัวขี้จัดที่ครับ
ยิ่งครบรถนี่
เอาพ่อเขียนให้ก็ได้
ก็บอกเขียนบอกค่อยอันนั้นก็เขียนเลย
บอก
มันก็บ่ได้
ก็เดี๋ยวพ่อบอกผมก็ได้ เดี๋ยว 16
0157
อันนี้เลขบนบ่ปู่ โอ้ เลขบน
เลขกันที่มันสิประกบกันนั่นล่ะ
โอ้ เลขติด
เออ เลขติดทั้งหมดเลยมันสิออกอยู่ในกลุ่มนี้
เนี่ยครับ เลข
เนี่ย แต่ว่าข้อยว่าข้อยเขียนบ่เป็น
ครับ เลข อันเลขติดบนล่างบ่พ่อ
เออ ติดบนล่าง
ติดบน ติด
เดี๋ยว เดี๋ยวเขียนไปสักวันเดี๋ยวสิบอกไปดอก
ครับ บน ล่าง
เออ 0157
อันนี้เลขติดบนล่างเนาะพ่อเนาะเดี๋ยว
เออ บนล่างเดี๋ยวมันสิมีบนต่างหาก เดี๋ยวหันมันสิเป็นล่างนี่สิ
เอ้า อันที่พ่อว่าเลขติดนี่อีหยังก่อ
อัน 0157
เลขติดบนล่างบ่พ่อ
เดี๋ยวมันสิเป็นหลักสิบหลักหน่วยได้ซุ่มนี่
อ๋อ ศูนย์บ่พ่อ
เดี๋ยว0157
0 1 5
7
7เลขติดบนล่าง
ติดบนล่าง
ครับ
บาดนี้ มันสิเป็นหลักหน่วยเนี่ย คือ157ได้บาดนี้นี่มันสิประทับกันอยู่ซั่น ตัวนี้สิเป็นหลักหน่วยถ้าว่า มันหลักสิบหรือคือหนึ่งอยู่แล้วเททัดอยู่แล้ว
อันหลักหน่วยมีตัวใดครับ
ก็นี่เด้157 3ตัวนี่
โอ้157คือหลักหน่วย
เออมันสิเป็นหลักหน่วย
โอ้เป็นหลักหน่วย อันหลักสิบเด้อพ่อ
หลักสิบนี่คือเด่นที่สุดคือหนึ่ง
โอ้หลักสิบเด่นขึ้นหนึ่ง
เออขาดบ่ได้เลยล่ะ
โอ้
เด่นที่สุดเลย
เด่นหนึ่งนี่แสดงว่าวิ่งหนึ่งนี่เนาะพ่อ
วิ่งหนึ่งเลย
วิ่งหนึ่งบนหรือล่างพ่อนี่ บนล่างบ่
มันคำมันติดหากับเจ็ดนี่ต้องเล่นบน
โอ้บนวิ่งหนึ่ง
เออมันสิ คันบ่ติดหากับเจ็ดคือเล่นล่างหนึ่งน่ะไปจังซี่นะ
โอ้หนึ่ง
เพราะว่ามันสิเป็นมุ่นบนหากับเจ็ดนี่สองตัว
เอาเลขวิ่งกันพอบนวิ่งหนึ่ง
เออ
เอาวิ่ง ผมก็เขียนผิด
เลขวิ่งเอาหนึ่งกับหาเลย
ครับ
สองตัวนี่
เลขวิ่ง
เออบ่ขาดเลยล่ะ
หนึ่ง หนึ่งกับห้าเฮ็ดจังไดก็บ่ขาดบ่หลุดนั่นบ่พ่อ
เออแต่ว่าหนึ่งเนี่ยมันสิเป็นหลักสิบได้
โอ้หนึ่งนี่เป็นหลักสิบเนาะครับเนาะ
หาเนี่ยมันสิมาหลักหน่วยจังซี่
โอ้ห้านี่เป็นหลัก
เพราะฉะนั้นก็ชื่อตรงๆคือ15นี่
เอามานำกันเนาะพ่อโอ้มานำกัน
มันเรียกมานำกันซุ่มนี่
โอ้เลขมานำกันได้
ชื่อตรงๆคือ15แล้วก็กลับเท่านั้นจบแล้วก็17 71ก็จบหมดเท่านั้น
เอาพ่อจับคู่ให้แล้วบ่นี่
เออจับคู่ให้พ่อ
15เนาะ
15 17
17
เออ บาดนี้ตัวกลับมันสิเป็นตัวรอง ระหว่างสองตัวนี่ตัวเด่นคือตัวยิ่งละอันนี้
โอ้
คันกลับคือเป็นตัวรองนะนั่นว่านะว่าจะว่าข่อยเขียนบ่เป็น
โอ้ตัวเน้น
เน้นคือตัวนี้ละ
เน้นคือ15 17
เออ เรียกมันสิออกกันในทุน
บนล่างบ่พ่อนี่ เออบน
คัน อันนี้มันติดหากับเจ็ดคือหนักบนว่านะ
โอ้หนักบน
เล่นบนล่างนะให้หนักบน
ครับโอ้บนล่างหนักบน
ให้หนักบน
บาดนี้ตัวกันตัวร่องนี่คือ51บ่พ่อ
เออตัวกลับนี่คือ
ตัวกลับเป็น
คืออ่อนลงไงไง
โอ้ว่าเอาให้ FC เพิ่นกลับเอาครับ คือ5115
นั่นน่ะ
กลับเอารถ
นั่นแหละก็มีเท่านี้
สองคู่นี่บ่พ่อ
ตัวนี้แหละ
โอ้คือแขนสำหรับผู้ทุนหน่อย
ไอ้หลายมันหลายอยู่ขอยคัดเอาเท่านี้นี่ทุกมันขอยคัดเอา
โอ้พ่อคัดแต่ตัวเน้นๆเลย
เน้นๆให้เลย
โอ้
นี่สินะ
โอ้พ่อคัดเอาแต่ตัวเน้นๆบ่ต้องเอาหลาย
เออ คันมันถือมันคือดังคันบ่ถือคือปวดไปโลด
<laughs> โอ้พ่อสำหรับผู้ทุนหน่อยจัดได้เนาะพ่อเนาะ
นั่นแหละมันจังบ่สับสนผู้เล่น
เออแม่นอยู่พ่อจังบ่สับ
ข่อยก็ว่าเด็ดขาดละ
พ่อ
บ่นึงเด็ด47มันก็ออก07
ครับ
7หลักหน่วยแน่นอนงวดนี้ก็5หลักหน่วยแน่นอน
โอ้หาหลักหน่วยหนึ่งหลักสิบเนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้ยแต่ว่าตรงๆรถพ่อนี่
นั่นแหละ
แต่ว่ากันร่องไว้คือหาหนึ่ง
เออ
โอ้ย
หลักร้อยก็หนึ่งกับห้านี่มันก็เกี่ยวมานี่คือเขา
ครับเดียวกันเดียวกันไว้ครับ
ข่อยมันคนโง่ดังแน่
ครับเว้าแล้วครับบ่เป็นหยังครับ
เว้า ที่จริงเขาก็ซื้อเขามันกลับอยู่ดีละแต่ว่าห่างอยากให้กลับน้อยลงนะบ่อยากให้เน้นเครื่องรุ่นเน้นคือเน้น
รอ
จังว่าให้เขียนเขียนบ่เป็น
นี่เอาตัวร่องแล้วพ่อนี่ตัวกลับคือตัวร่อง ตัวเน้นคือตัวตรงเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่จังแน่นอนเอา ตัวใดพ่อนี่
อันไหนชื่อบ่
ครับ
โอ้คือพ่อคูณพ่อคูณสูตรคูณน่ะนะ
โอ้นอหนูบ่ครับ
พ่อคุ้ยนอเน้น
นอเน้นจ้ะครับ
ครับ พ่อคุ้ยสระอูนอเน้น
นอเน้นนี่บ่ครับ
เออแล้วคือใช้สระอูกันนะ
<laughs>
มันสระอูมันเป็นคุณ
มันเป็นโอ้มันเป็นคุณ
เออคันสระอูมันเป็นคุณ
โอ้ครับครับมาขอบคุณหลายๆพ่อ <laughs> โอ้พ่อนี่ เลขนี่นี่ อันนี้มาครบบนล่างบ่พ่อนี่สี่ตัวนี่
บนล่างแล้วเดี๋ยวมันจะออกครบกันเบิดทั้งสามตัวบนแล้วก็สองตัวล่าง
ครับ โอ้มาโอ้มานำกันได้
บางงวด โอ้เรียกมานำกันแล้วนี่
ครับ อันที่
งวดเมื่อกี้นี่มันบ่เข้า
ครับแม่นอยู่ครับ4กับ 7
เขาชนแล้วที่เจ็ดน่ะ
4กับ47บ่เข้า
เออมันไปซั่นมันไปบ่ไกลหรอกบ่ถึงงวดนี้งวดหน้าโยมเลย
<laughs> ส่วนเลขวิ่งพ่อให้เน้นบนเนาะพ่อเนาะเน้นบน1กับ5
ครับ
1กับ5พ่อว่า1เป็นหลักสิบเป็นบ่พ่อ
ครับหนึ่ง
1หลักสิบ5หลักหน่วยได้อพี่น้องถือว่าให้ว่าตรงๆแล้วต่อไป
เออ
15 17นี่แต่ว่าตรงๆ ตัวกันตัวร่องแม่นอันนี้เนาะพ่อเนาะตัวกันตัวร่องตัวกลับนี่คือ51 71นี่อันนี้ตัวกันตัวร่อง
ครับ
ตัวกันตัวร่องไว้เออ
แต่ที่เรียกวิ่งก็คือหนึ่งกับห้า
ครับ อันขั้น
วิ่งหนึ่งกับห้าบนล่างเลย
ครับขั้นวิ่งกัน1กับ5เนาะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้สำหรับผู้ทุนหน่อยก็จัดได้ลอตเตอรี่ผู้ละใบสองใบเนาะพ่อเนาะจับลอตเตอรี่พ่อได้ไปลอตเตอรี่นี่
ฮะ
พ่อได้ไปลอตเตอรี่นี่
ลอตเตอรี่ก็ท่านได้อยู่เด้เดี๋ยวเอามา
พ่อได้แล้วบ่
ซื้อแน่แล้วเมื่อวานเขามาเขาบ่ได้อยู่
โอ้
ขับรถไถ
โอ้พ่อไปขับรถอ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้ครับ ผมของพ่อคุณพ่อคุณ พ่อได้แต่ได้ลอตเตอรี่พ่อ โอ้ 15 ตรงๆ เลยตัวน่ะ
เด้
โอ้ พ่อกลับไปอยู่ ปัด 15 หลายกว่า
เอาก็หนัก 15
โอ้ หนัก 15 สิ เอา
แต่ว่าก็เห็น
เอา 17 พ่อคือบ่ได้ตัวนี้
เห็นตัวนี้มันบ่ทันมี
โอ้ มันยังบ่มี
เออ มันหกก็มาสองคนหนึ่ง
โอ้ ตัว 51 นี่พ่อ ตัว 51 นี่เอาไว้บ่หลายตัวนี้
มันยังบ่ทันได้มา
ตัว 51 ได้สองใบ
เออ มันบ่ทัน
ปาด ตัว 15 พ่อได้หลาย
ยังสิซื้อหลายอยู่ ปาด ซื้อหลายใบอยู่
แสดงว่าพ่อสิจัดหนักนี่คือ
ก็ 15
15 เอา
ตัวกันไปอีกก็คือ 51
ตัวกัน 51
ตัวที่สิซื้อกันไปน้อยลงนะ ตัวซื้อในหลายนี่คือ 15
ครับ
115 นะ
เอาพี่น้องฟังพ่อบอกคักๆ เด้อพี่น้องเด้อ ตัวเน้นตัวจัดหนักคักๆ ก็คือ 15 เด้อพี่น้อง พ่อได้ลอตเตอรี่หลายใบแล้ว ส่วนเลขวิ่งนี่ให้หนักบน 1 กับ 5 บนล่างเด้อพี่น้อง ส่วนตัวกันตัวรองคือตัวกลับคือ 51 71 เด้อพี่น้องเด้อ ตัวกันตัวรอง เอาขอบคุณหลายๆ พ่อ ขอบคุณหลายๆ ครับผม
ครับผม
ครับ
ที่พ่อซื้อไก่ที่บ่พ่อ
ฮะ
ไก่แม่ไข่